นี่ขนาดเก๋เอาไปฝันเลยเหรอเนี่ยไม่ได้การแล้วเราต้องกู้โลก
Nope.
วิธีที่หนึ่งเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน เมื่อคุณตื่นนอน ปิดแอร์ เปิดม่านรับแสง ให้มีแสงแดดส่องเข้าถึงตัวบ้าน ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น ลดการเปิดแอร์ ลดการใช้น้ำในการซัก แต่วิธีนี้เก๋แนะนำนะคะ ว่าต้องอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้น วิธีที่สองใช้น้ำอย่างประหยัด มาดูกันสิคะ ว่าน้ำหนึ่งถัง โอ้ยเขาใช้ทำอะไรกันได้บ้าง ผ้าคีริ้วที่บ้านของคุณจะมีกี่สีก็ได้ แต่สำหรับเก๋เก๋แบ่งไว้สามสีค่ะ สีที่หนึ่งไว้ใช้สำหรับเช็ดพื้นผิวแห้งๆ ปัดฝุ่นต่างๆ สีที่สองไว้เช็ดเปียกค่ะ คือสีเขียว แล้วก็เช็ดพื้นผิว และแบบที่สามสีฟ้าค่ะ ไว้สำหรับพื้นผิวหรือวัสดุหรือของใช้ที่ต้องดูแลพิเศษ อย่างเช่นจอทีวี เครื่องหนังหรือว่าจอคอมพิวเตอร์ น้ำหนึ่งถังของเราแบ่งไว้แล้วครึ่งถังน้ำหนึ่งถังแบ่งใส่ขวดฟอกกี้แบบนี้ไว้นะคะ กระดาษรีไซเคิลนะคะ ใช้แล้วต้องสองหน้า น้ำหนึ่งถังยังเหลือจากการเช็ดเฟอร์นิเจอร์นำถูบ้านต่อค่ะ น้ำหนึ่งถังยังเหลือจากการถูบ้านนำมารดน้ำต้นไม้ต่อได้เลยค่ะ วิธีที่สามแยกเถอะค่ะ เกขอร้อง เริ่มฝึกนิสัยแยกขยะจากที่บ้าน นี่แหละค่ะ แค่สามสีก็พอ สีที่หนึ่งสีเขียว อันนี้เนี่ยสำหรับขยะรีไซเคิลสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ ขวดพลาสติก ขวดแก้วอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ กระป๋องน้ำอัดลมต่างๆ อย่าลืมนะคะ ที่เปิดเขาเนี่ยไปใช้ทำขาเทียมได้ด้วยนะคะ ขวดพลาสติกต่างๆ ลดพื้นที่ในการใช้สอย ขวดแบบนี้นะคะ ล้างแล้วนำไปใช้ใหม่ได้ที่สำคัญนี่มีจุดปั๊มไปเติม refill เลยค่ะ พลาสติกบางขวดถ้าเกิดแน่นขนาดนี้นะคะ นี่ไม่ต้องบี้นะคะ เผื่อเขาไปรีไซเคิลได้แล้ว reusable ได้จริงๆค่ะ ใบที่สองสีขาวนี่นะคะขยะเปียกทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารของเหลือผักผลไม้เปลือกส้มอะไรก็ตามนี่นะคะสีขาวเพื่ออะไรรู้ไหมคะคนเก็บขยะจะได้เห็นง่ายๆว่าข้างในนี่เป็นขยะเปียกไม่ต้องเปิดออกมาให้ดูด้วยค่ะของใช้ที่แบบว่าเรากินแล้วเหลือในครัวเรือนนะเศษขยะต่างๆเห็นไหมเปลือกยาและสุดท้ายสีดำค่ะอันนี้ขยะอันตรายค่ะพวกหลอดไฟแก้วสายไฟของมีคมใบมีดคัตเตอร์ต่างๆเนี่ยไว้อันนี้เลยค่ะในหลอดไฟต่างๆเห็นไหมใส่ไว้เขาไว้หน่อยเดี๋ยวจะไม่แตกมือบาดมือคนเก็บขยะสงสารเขานะคะ วิธีที่สี่ยืดอก พกถุง ผ้า แล้วคุณรู้หรือไม่คะว่าถุงพลาสติกหนึ่งใบใช้เวลาย่อยสลาย สี่ร้อยห้าสิบ ปีทุกคนหันมาใช้ถุงผ้าเพียงแค่สัปดาห์ละแค่หนึ่งวันคุณสามารถลดปริมาณถุงพลาสติกได้กว่าหนึ่งร้อยล้านถุงต่อปี เก๋มีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับมาตรการการลดใช้ถุงพลาสติกที่น่าสนใจมากๆของแต่ละประเทศมาฝากอันแรกเลยเนี่ยสนใจมากๆเลยประกาศห้ามใช้ไปเลยค่ะเด็ดขาดเลยกับถุงพลาสติกนะคะในประเทศบังกลาเทศแล้วก็ออสเตรเลียการเก็บภาษีถุงพลาสติกในไอร์แลนด์การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการใช้ถุงพลาสติกในไต้หวันอันนี้บ้านเราก็เริ่มมีแล้วนะคะกับการแขวนการ์ดเนี่ยว่าไม่รับถุงพลาสติกอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รับถุงพลาสติกเขาเนี่ยคุณจะได้แต้มสะสมอีกสิบคะแนนซานฟรานซิสโกเนี่ยออกกฎหมายห้ามใช้ถุงพลาสติกเป็นเมืองแรกของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะนี่แค่บางส่วนนะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราไทยแลนด์ยังไม่สายที่จะเริ่มค่ะ เอาเป็นว่าพักแค่นี้ก่อนเริ่มคอแห้งแล้วค่ะไหมทอมคุณธรรมไปเซเว่นให้หน่อยเร็ว เอาไหมทำไมเอาถุงผ้าไปล่ะ ลืมพี่ ไหนก็ไหนๆละถ้าได้ถุงพลาสติกมาขนาดนี้เนี่ยเราก็ถุงพลาสติกเนี่ยไป reusable หรือว่านำไปกลับไปใช้ใหม่นะคะ ที่บ้านสอนมาให้ทำแบบนี้ป้าพีบอกไม่ใช่จะเป็นสะใภ้สิริสันน่ะต้องพับถุงพลาสติกแบบนี้เข้าใจไหมนี่ ต้องเอามาผูกกันเข้าไปในนี้ปมสะใภ้สิริสันให้ดู ไหนๆก็ต้องพกถุงผ้าแล้วเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยเราก็มีแก้วน้ำกระติกน้ำเนี่ยเอาไว้เติมน้ำระหว่างวันก็ได้นะคะประหยัดขวดพลาสติกไปอีกด้วย ไปแล้วค่ะ วิธีที่ห้าทางเดียวกันไปด้วยกัน
พี่เก๋ทางเดียวกันไปด้วยกันเถอะ
โอเคโอเค เฮ้ยใหม่พี่รู้นะว่าเราต้องไปด้วยกันน่ะแต่มันต้องขนาดนี้เหรอแก และทั้งหมดนี้นะคะคือห้าวิธีลดโลกร้อนแล้วก็กู้โลกในแบบเก๋แกแล้วคุณล่ะคะมีวิธีแบบไหนกันบ้างแชร์เข้ามาได้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะคะ